โจสวัสดีทุกคนด้วยผมมาแล้ว เอองั้นรู้แหละว่ากูเป็นใคร วันนี้เราจะมาทำการเริ่มต้นใหม่แบบ duo ใช่ แบบแบบโซโล่มัน easy เกิน เราต้องลงแบบ duo ใช่ในตัวผมไม่มีอะไรเลย
ครับผม
เพชรศูนย์เงินศูนย์อีเตอร์ศูนย์เราจะมาลงกันใน Toilet City เว้ยเพราะเราเป็นผู้เล่นใหม่
แต่ แต่เรามีไข่ เพราะคลิปมัน record เลยเลย
เออใช่กูไปเก็บไข่มา แต่กูยังไม่ได้ทำอะไรหรอก record error นิดหน่อย
ครับเราจะมา ลงได้
จะมา เออ ลงด่านเลย
ยากยาก
แน่นอนอย่างเราจะต้อง
นี่แม่ไปดู
easy แหละ เออ
เอ้ยต้อง medium
easy เรา auto skip ไว้เราเก่ง
เทคนิคเราคือต้องมีบาวสูตรไว้ต้องหาบาวสูตร
เฮ้ยเราไม่ต้องการบาวสูตรเว้ยบาวสูตรไม่ดี
ตรงกลาง
นี่กูวาง Speakerman เอ้ย
เดี๋ยวเขาวางตัวเลย
นี่กูยังไม่ได้วาง Speakerman นี่ว่ะ
ตัวสุดเทพ ตัวสุดเทพอะมันเก่งมาก
เก่งเว้ย
ไม่มีไม่ได้ ไม่มีไม่ได้
เนี่ยเก่งสุดแล้ว Speakerman เนี่ย
รู้สึกเหมือนกูเอาเวลามาระเบิด
หมายความว่าไง
เหมือนกูเอาเวลามาทิ้ง
คุณจะทิ้งเวลาไม่ได้นะครับ
เราจะต้องรู้ว่าผู้เล่นใหม่อะครับเขาแบบตั้งตัวกันยังไง
เราไม่ต้องรู้หรอก
เอ้ยพูดอย่างนี้ได้ไงอะ
โอเคครับ ผมขออนุญาตตัดภาพไปช่วงกลางเกมประมาณ wave สิบนะครับพลึบ
แพ้แล้วบอกว่า
เฮ้ย เราไม่แพ้หรอก เออแบบแต่คลิปมันน่าเบื่อละเกมเนี้ยเราตัดไปช่วงบอส wave บอสเลยดีกว่าเนี่ย
โนโนกูพูดก่อน
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มึงตัดเลยปะยี่สิบละรอบอส
แบบแบบตัดมาแล้วโอ้พระเจ้าโอ้นี่ wave ยี่สิบแล้วผ่านมาได้ยังไงแบบ
โอ้เกินไปว่ะ
แบบเกินไป
เกินไป นี่มันยี่สิบอะไปเช็คเลยอะ
โอ้ไม่นะพวก toilet เริ่มหลุดว่ะไม่ดีเลย เลือนเลือน
สปีกเกอร์แมนเรามาไม่ได้ถึงเลฟยี่สิบนะเว้ย
กูเห็น Speakerman รูปตัว L แบบบอสออกมาว่าโอ้ my god นี่เราจะฆ่าบอสได้หรือไม่อ่ะ
ตอนนี้กูแยกไม่ออกระหว่างมึงกำลัง record อยู่หรือมึงกำลัง คลิป
นี่มันไม่เป็นไรหรอก เอ้ย เลือดเจ็ด เอ้าทำไมเลือดไม่เจ็ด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 ไปเลยวะ
นั่นเกมกากไง ดูบอสตายดูบอสตายยืนดูบอสตายพวกลูกขายแล้วอ่ะ
เฮ้ย เออ โดนตบอ่ะ โดนตบเยส โดนตบเลย โอ้ไม่นะบอสหลุดไปได้แล้วแพ้แน่เลย เออ เบียวเบียวเว้นเดย์อะไรตอนนี้นะ โอ้ยนั่นแหละตีกันไปกระทืบมัน
toilet ไอ้พวก toilet
โอ้ยแกมาจุนจ้านกับลูกสาวฉันแล้วทีนี้ฉันก็จะอัดตูดแก
โอ้ยชิบหายแล้ว
มึงหลุดอีกแล้วเหรอ
โอ้ยชิบหายแล้วขายขายสแปมทุกอย่าง วางวาง
เอ้ยดีดีเราต้องรออีกสี่สิบหกวิเว้ย
อยาอยาอยาเดี๋ยวแพ้ไอ้
มันไม่แพ้หรอกเราเก่งอย่าตาย
เก่งอย่างนั้นเหรอ
เออนั่นแหละเนี่ยเดี๋ยวกูช่วย
easy ว่ะ
เออชนะละตัดเอ้ยได้ achievement ด้วย
สอนแบบหาเจมเยอะๆทีหนึ่ง
เออเรามาสอนแบบเทรดกันเถอะ เราไม่ได้ขอตัวเราเราต้องมาพิมพ์เว้ย งบงบงบศูนย์เจนงบงบศูนย์ gem หาแรก เราพิมพ์เว้ย
คุณอยู่เซิร์ฟ อ่ะ คุณต้องจอยมาไว้นี่เซิร์ฟคนไทย
งบงบศูนย์ gem หาแรกครับ <laughs> มีคน trade มาแล้ว นี่มันให้ซินอีเตอร์กูมา อีกแล้วเหรอ ศูนย์ gem หาแรก <laughs> มันใส่ เอ้ย มันให้สอง gem กูมาว่ะ เย้ เทรดขึ้นด้วยเราจะไม่เป็นผู้เล่นใหม่แล้วเราจะเป็นนักเทรดตั้งแต่ศูนย์
เอ้ยมีคน trade แล้วกูบอกว่า trade ศูนย์ gem พอหนึ่งพอหนึ่ง หนึ่งเพชรเว้ย
กูได้สองเกมว่ะงบสองเกมหาแรก เราจะเอาตัวไปลงโหมด เราจะเอาตัวไปลงโหมด medium เว้ยเราจะต้อง
กูจะเอาหนึ่ง gem เนี่ยไปไปซื้อเป็นอีสเตอร์นะเว้ยซึ่งเมื่อกี้กูเห็นคนขายอยู่ไหนวะ แบบ เราจะ บรรยากาศเก่าเว้ย Desert โหมด medium
เออ Desert โหมด
โคตรโคตร
medium
เออโคตรบรรยากาศเก่าอะต้องบอกว่ามันคือโหมด
แล้ว
hard เว้ย
สมัยก่อนมันมี medium เปล่าวะ มันไม่มีไม่ใช่เหรอ
สมัยก่อนไม่มีมันคือโหมด hard แล้วด่านแล้วด่าน
แบบ
hard สมัยก่อนคือเจน
เออ ใช่ใช่
เคกูจะ auto skip ดีไหม
จับโต้เลยเราเก่งอยู่แล้ว
หรือโหมด hard เลยวะเรียนเดียวมันก็ผ่านโหมด hard ได้นะเว้ย
เฮ้ยไม่อยากเลยดีกว่า
ครับเริ่มต้นกูไม่มีตัวชิบหายละ
กูมีบาวสูตรไง กูตึง
เยส
สรุปหลุด <laughs> กูว่าละ
โอ้ยกากเกินเมาสูตร
เฮ้ยตัวระดับแล้วอะไรกับมันมากอะ เฮ้ยคุณไปวางเลยตรงนั้นน่ะ
วางนี่แหละ เอาผมวางไว้เถอะ
โคตรปั่นป่วน
ตัวมันดูเท่รู้สึกมันดูเท่มากเลย
เออ
เอาแค่ที่กูไม่อยากลงหลายตา
เออขนาดนี้นะ
กูเบื่อ เปลืองเวลาชีวิตกู
โอ้ไม่นะตอนนี้เวฟยี่สิบถือว่ากลางเกมหรือยัง
โอ้ my god มันเกินกลางมาแล้วกลางมันถึงมาก
นี่อ่ะอันนั้นกลางมันก็กลางเหมือนกันแหละ อันนี้กลางค่อนไปทาง late แล้ว เนี่ยคุณวางไปเลยเบียร์
ถ้าเรา เราไม่มีถ้าเราไม่มีกลางเกมอ่ะ มันก็จะโดนบิดเหมือนในตอนใช่ปะ
หมายความว่าไง
ดูตัวตัวละครมันไม่ใช่การมองแบบสามดีอย่างเงี้ยมันคือการมองกูเห็นแต่ข้างหน้ากูรู้สึกเท่
มึงกูกูว่าแบบสามดีก็เท่นะเว้ย โอ้ my god พระเจ้านี่เว็บสามสิบแล้วบอสจะมาแล้ว
ว่ายู ที ซีเมื่อก่อนอะเท่กว่าอีกไอ้ที่สมัยนี้มันตอนกูวางแรกๆมันเหมือนตัวอะไรไม่รู้อะ
ก็แต่แต่ ยู ที ซี สมัยก่อนไม่โหดกว่าสมัยนี้อีก
เหมือนกิ้งก่าคาเมเลียนอะแบบไม่เป็นตัวแบบ เหมือนตัวเปล่าอะมันไม่มีอะไรคือตัว
เออ เอ้ยแทงมันแทงมันแทงมัน
เห็นนะ แต่
เอ้
มาครับไปไป
ยชนะแล้วว่าเราไปสุ่มตัวเว้ย มาดู
เปิดลัคกี้บูด้วยไม่สนอะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้คุณไม่ได้
รหัสนี้กูใช้แล้วทิ้งอะ
คุณพูดอย่างนี้ใส่คนดูได้ยังไงคนดูเขาดูคลิปแล้วอยู่เงียบๆไปจุจุจุ
ระยะไม่จบเลยว่าเป้าหมายก็คือไป
เออเป้าหมายคลิปนี้ผ่าน
ด่าน
Nightmare ให้ได้อู้ได้ Cameraman เค็มเค็ม เค็มจัด
อืม กูกูไม่กล้า
Camerawoman เค็มกว่า
กูไม่กล้าสุ่มเลยเอ้ยกูได้ลาสติกเกอร์
โอ้ยกูเค็มจัดเลย เนี่ยกูจะเอาตัวเค็มๆพวกเนี้ย กูจะเอาไปขาย
อืม
กูจะเอาไป
แล้วกูได้ตัว
trade ด้วย
คลิปนี้เสียงกูกองแน่เลย
ตามนั้นเลย มันไม่มีคลิปไหนที่กูใช้ Discord แล้วเสียงมันไม่ก้องเว้ย พิมพ์มา trade Camwoman
อู้
trade Camwoman ครับ
แรกหนึ่งเกมเว้ย ขายหนึ่งเพชร
Trade Camwoman หาแรกครับ ผมผู้เล่นใหม่จริงๆเลย ไม่มีใครผู้เล่นใหม่เท่าผมแล้ว เราต้องให้เขาเชื่อเว้ย trade Camwoman หาแรกครับ ทางเราไม่ได้บังคับให้คุณให้ legend เราแต่ให้มาเราก็รับหมด Trade Camwoman ครับ ไม่มีใครจะ trade ไหนหรือ Camwoman ตัวดีนะเว้ย
อยู่แล้วครับโอเคครับพี่
นี่มีเยอะสุดๆเลย ลง hard ครับแล้วกดก็กด play again อู้เราไม่มีตัว
ตัวตังนะเราไม่มีตัวตังเราผ่านหาเราผ่านในเมย์ไม่ได้นะ
เรา อืม ได้เราเก่งอยู่แล้ว
มึงเอาอะไรมาบอกว่าเก่ง
นี่กูซื้อเลยลาสปีเกอร์ คุณคุณคุณเก็บเงินซื้อตัวโหดเลย นี่ลาสปีเกอร์ไหวอยู่แล้ว สมอทอยเล็ตตบหาย
กลัวดูโซแล้วกลัวต้องปิด auto skip ว่าตอนที่เราสู้อะ
เดี๋ยวต้องปิดอยู่แล้วมึงจะเปิดทำไมให้ตายล่ะ
วางใน duo
วางเลยเหรอ มึงวางเลยตรงนั้นล่ะวาง มึง
เออ
วางวางพื้นที่ดีกว่านี้ไม่ได้เหรอวะ
ฟังไว้เถอะครับ กูยังจำได้เลยตรงที่พื้นที่ตรงนี้ที่แคบๆเลยที่วางอยู่ ยู ที ซี ได้สองตัว
แล้วแบบเขาถามว่าพี่พี่พี่เวลลัด duo เอ้ยพี่เวล duo เบดบันนี่มาจากไหนคุณจะบอกไง
กูจะบอกว่ากูเจอคนขายศูนย์เพชรแล้วกูก็เริ่มรีบใช้พลังขั้นเทพกูแบบหยิบออกมาด้วยความเร็ว
รับซื้อตัวหลุด <laughs> มึงคิดสภาพคน
หลุดเลย
แบบคิดสภาพคนแบบขายตัวหลุดแล้วแบบอยู่ดีๆ
ตัวหลุดเลย
duo เบดหายเงี้ย
แบบสมมุติว่ากูจะขายแบบกูตั้งกูจะตั้งแบบหนึ่ง เอ็ม อย่างเงี้ยแต่กูตั้งผิดตั้งหนึ่ง
หนึ่งเพชร
ความจริงมัน ไม่เขียนสามร้อยเองก็ได้แต่ว่าคีย์บอร์ดมันบั๊กไปเพียนไปพิมพ์ว่าศูนย์
เจ๋งเจ๋ง
ควรจะ entertain ไหมเพราะตอนนี้มันอัดคลิปอยู่ไหม
ไม่อาจคิดถึงบอกโอ้ไม่นะ เว้ยเรากำลังจะตายกันหมด
หายแล้วกู อ๋อ
เดียมเรากำลังจะตายกันหมด
ไอ้พวก toilet โดนกู
ทำยังไงดีครับ
เออ พุ่งมันเข้าไป ตายทีเถอะกูจะตายแทนแล้วใน
พิมพ์พิมพ์สองคนนี้เขาอ้างว่าเขาเป็น Last ที วี Man ตัวจริง มีแค่คนเดียวเท่านั้นที่เป็น Last ที วี Man ตัวจริง
โอ้ยมึงดูท้องท้องจะตายเนี่ย
ไม่นะ
เออตายตัวปรสิตไอ้โง่รีบเหลือก็แค่ข้างในนี่ได้
ไม่
ตื้อดื้อดื้อดื้อ ดื้อดื้อดื้อ
เดียว
ดื้อ ตายอ่ะเกือบเข้าบ้านแล้วเมื่อกี้
เฮ้ยหลุดไม่เป็นไรหลุดไม่เป็นไรตัวนี้ไม่น่าจะโอ้โห
โจมตีมา อุ้ยเจ็บแผลเลยบ้าง อันติเปิดเปิดเปิดอันติเมต
ลาดวันนี้เออลาดวันนี้เก่งอยู่
เปิด คลิป ปิดสคริปต์
ใครสคริปต์ละคุณ
มาตั้งรับไปข้างหลังแล้วว่ะ
ข้างหน้าแตกแล้ว ข้างหน้า
เอ้
มึงคิดอะไรเนี่ย ทับหน้าแตกแล้ว เราพ่ายแพ้
หยุดหยุดไม่เป็นไรเราสามารถชนะมันได้อยู่เว้ยเพราะตัวเราตีแรง
ตี แอล อี ด้วย
อืม อืมใส่แว่นตีไม่เข้าเลยโอ้โหยี่ โอ้ยคุณวางตัวอื่นบ้างเถอะมึงตีตัวยันแว่นไม่เข้า
เราผมทำอะไรไม่ได้ ผมทั้งตัวผมมีแต่รัก
นี่ตัวบันนี่
ทั้งตัวผม
คุณวางไอ้บันที่มันเป็นตัวฟันอ่ะคุณไม่มีหรอ
ไม่มี ไม่ได้เอามา
อืมชิบหาย
เอ้ยลาดลาดทีวีทำอะไรสักอย่างดี
เฮ้ยตีมันโจมตี
ด่วนเลย
โจมตีเออไอ้เหี้ยมาดิมาดิมาดิโอกาสมีพริบตาเดียวมันเปลี่ยนชีวิตเราได้
แค่